สวัสดีครับ อยู่กับช่อง The BigBank นะครับผมขออนุญาตถอดแมสนะครับ ที่วันนี้เรามาอยู่ที่สยามสแควร์ซอย3เนี่ยดูบรรยากาศฝนตก เราก็มาร้านขนมปังเกาหลี เรามาร้านขนมปังเกาหลีที่เปิดใหม่เลยนะครับ เมื่อวันที่ 18 กันยาเลยที่ร้าน Milk Toast House ครับ เนี่ยดูดิ ความที่มันดังมากอ่ะ แล้วคนเยอะมากเนี่ย เดี๋ยวเรามาต่อแถวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในร้านกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราจะได้กินหรือเปล่า เพราะว่ามากับคุณนานาสถิติก็คือมาสยามมาปิดทุกร้าน
หัว
แล้ววันเนี้ยจะดูว่าสถิติคุณนานาจะยังคงอยู่ต่อไปอีกเป็น10 ปีไหม เพราะว่าผมมาไม่เคยได้กินเลยร้านที่เปิดใหม่
บ้า
เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูในร้านกันนะครับ Let's go ครับตอนนี้ ครับผมเราเข้ามาอยู่ในร้านมิวโทแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังขึ้นไปชั้นบนนะครับผม จากที่เราต่อคิวมาเกือบเท่าไหร่นะ
ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ อันนี้เราก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบน
นี่บรรยากาศในร้าน
เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนได้เลยครับ
โอเค
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค เริ่มชิมจากอันไหนก่อนคะ
เดี๋ยวเราชิมขนมปังก็ได้
นี่มีชื่อว่า
อันนี้มีชื่อว่า Butter French
แอบมีอ่านโพยด้วย
with strawberry yeah โอเค
อันนี้มีพิเศษยังไง
อันนี้มันเป็นขนมปังเนยใช่ป่ะแล้วก็มันมีตัวนี้เข้ามาเนี่ยเด้งๆเนี่ยก็ใส่สตรอเบอรี่
ครับ พอผ่าเข้าไป
เดี๋ยวเราจะลองชิมดูก่อนพอผ่าเข้าไปมันจะเป็นเนยอยู่ข้างใน
ว้าว เดี๋ยวเธอจะโชว์กินทั้งก้อนเหมือนเดิมเหมือนทุกคลิปนะครับ
ไม่ค่ะ โอเค
ปึ๊บ
นี่
เป็นไงครับ เป็นไงครับ พอได้กินแล้ว
อืม อร่อย ขนมปังเนยแบบเนยเนยจริงๆอ่ะ
ครับ
อร่อยอ่ะ แล้วก็
แล้วก็
ไอตัวนี้ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะมันชื่ออะไรไม่รู้
ผมก็มาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออ
อืม
เอา
อร่อยอ่ะ
เออ ก็บรรยายความรู้สึกไปดีอยู่ดีๆก็เงียบ
มันเป็นนมสตรอเบอรี่
อ่า
ประมาณนั้น คล้ายๆอะไรนะพุดดิ้งอ่ะ
อ่า
แต่มันจะแข็งกว่ามันไม่นิ่ม
แล้วเขาให้น้ำอะไรนั้นมาด้วยน่ะ นี่คือ
น้ำหวานราดในนี้ไงไม่อันนี้ได้แล้ว
อ๋อแล้วหนูไม่ราด หนูไม่ราด
ไม่ราด
ฮะ
โอเค
เดี๋ยวเธอจะโชว์กินสตรอเบอรี่ทั้งลูกเลยครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
เนี่ย จะกินสตรอเบอรี่ทั้งลูกว่ะ
ไม่เอา
โอ้ไม่เอาด้วยเอา ปึ๊บอะไรต่อเอา
อร่อยหยุดไม่ได้
เต็มที่ครับ เขาเป็นขนมปังนำเข้าเป็นชีสนำเข้าอะไรจากเกาหลีเลยนะ
ใช่ แล้วก็
นม
นมสตรอเบอรี่
จากเกาหลี
ใช่
ปึ๊บ
signature ของเขาเลยจ้ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน
โหเข้มข้นมากมี
มันมีเนื้ออยู่ข้างในด้วย
เนื้อสตรอเบอรี่ข้างล่างด้วยครับ
อืม
แล้วมันเป็นไงความรู้สึก
อร่อยมากมันมีนม มันไม่ค่อยออกนมแต่มันจะกลิ่นสตรอเบอรี่ชัดเจน อร่อยแล้วก็ไม่หวานมาก เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
และถ้าไม่กิน
ถ้าไม่กินก็จะไม่รู้ว่าอร่อยแบบนี้
แน่
แล้วก็อันนี้
มาขนมปังเกาลัด
ขนมปังเกาลัดที่มันเป็น signature ของร้านที่เขานึ่งมากับ
แต่ว่าอันนี้ขายดีมากเลย
เขานึ่งมากับ ไอเนี้ยไม้ไผ่อะ ที่แรก
ว้าว
ที่เดียว
ว่าเปิดมากินหอมมากเลย
ที่แรกของประเทศไทยนะคะ
เธอจะโชว์เหมือนเดิมครับเธอจะโชว์กินทั้งลูกเลยครับไม่ผ่า
เพิ่งเปิด โอ้โหดูดิร้อนเดี๋ยวเรามา
แต่เธอจะกินอย่างนี้ทั้งลูกเลยไม่ผ่า1
ตั้งในจาน
2
ไม่ได้จ้ะเราไม่ได้ขนาดนั้น ดูความดูนี่ไปดูอะไร
แต่ ควันเห็นไงเห็นควันลอยขึ้นมาไง
ดูความนิ่มของมัน ขนาดแค่เราแค่นี้นะยังนิ่มเลยนะ แล้วก็เขาให้อันนี้มา
มันเป็นเนยเป็น butter
ใช่แล้วก็เอามาให้เดี๋ยวเราชิมแบบไม่ใส่อะไรก่อน
เปล่าๆก่อนอ่ะ กินแบบเปล่าๆ
อืมอร่อยอ่ะ ขนมปังนิ่มมาก
เนื้อเกาลัดมันละลายอยู่เลยนั่นแหละใช่ไหม
แล้วก็ละมุนละมุนลิ้นสุดๆ เดี๋ยวเราใส่อันนี้ลงไป
ปลายเนยเข้าไปข้างบนมาเขาให้ พอใส่เนยปั๊บ
อันนี้มันจะออกเค็มๆหน่อยนะ
อ่า
มันเป็นแบบประมาณว่าเค็มๆนิดนึงอ่ะไม่ได้มาก พอใส่เข้าไปก็ อร่อยอีกแบบ
อืม
แต่ไม่ใส่นี่ก็คืออร่อยแล้วนะ โคตรละมุนอ่ะ
อ่าฮะทั้งชิ้นเต็ม
อร่อย คือดีอ่ะ เคี้ยวเกาลัด ได้กลิ่นเกาลัด กลิ่นมันอะขึ้นมา
อืม
อร่อยแล้วก็มีน้ำอันนี้ด้วย
เลมอนมัสแคส
เลมอนมัสแคสมัสแคส มัสตาร์ดอะไรกันเนาะ
ปึ๊บ
อร่อย สุดยอด
อ่า
เดี๋ยวให้ที่รักชิมบ้าง
โอเคได้ครับ โอเคครับมาถึงตาผมบ้างแล้วนะนี่ผมเริ่มจากอันนี้เป็น
นมกล้วย
นมกล้วยครับผม signature ของทางร้านเหมือนกัน
ใช่
หอมนะแล้วมีเนื้ออยู่ข้างล่าง เหมือนเดิม โอ้
อืม
ละมุนมากดีเลย
ลองกินสตรอเบอรี่ดู
คือละมุนอ่ะ
ใช่ละมุนมากอ่ะ คือนมอย่างดีอ่ะนมมันดีอ่ะ
ใช่ครับ ก็มีเนื้ออยู่หน่อยๆนะ
ใช่
ดีจริงๆ คือแบบนมกล้วยก็คือกล้วยแบบแท้ๆเลย
ใช่
นมละมุนมากอันนี้
ใช้ช้อนจ้ะใช้ช้อน ใส่ในจานดิ ตั้งไว้โอเค จะกินทั้งคำเลยเหรอ
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะเนี่ยครับ
โอ้โห อ้าวไหนอ่ะ
อือหือ
แล้วไม่กินทั้งอันนะ โคตรดีอ่ะ
ดีจริงๆอ่ะ เนี่ยเนื้อเกาลัด
คือสมกับที่รอคอยยืนต่อแถวมาชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ครับ ชั่วโมงหนึ่งอะครับโอ้โห
คุ้มมาก
อือหือ
ๆโคตรนิ่มอ่ะ
ใช่ ครับ คือเนื้อขนมปังมันดีแล้วมันละมุนนะครับ
ใช่
เนื้อเกาลัดแทรกอยู่เลยทุกอนูเลย อือหือ ยังไม่ทานเนยเนี่ย
เออไม่ทาก็อร่อยพอทาก็ยิ่งอร่อยนะลองดู
รู้สึกว่าเนยจะไม่ นี่นะ
อืม
ดีเข้าไปอีก จะออกเค็มๆนิดนึงอย่างที่หนูว่าแต่ว่ามันก็เข้ากันอยู่
ใช่
ขนมปังมันนุ่มมาก
ใช่ นุ่มแบบละมุนลิ้นเลยอ่ะ
ใช่ครับมันเป็นขนมปังทำสดๆใหม่ๆร้อนๆขนมปังนึ่งอ่ะ
แบบ ใช่มัน อบมาในไม้ไผ่อ่ะในนี้อ่ะที่ซึ่งนึ่งมันที่ไม้ไผ่อ่ะ
ใช่ จริงจริง
คือตามสูตรเขาอ่ะ
เป๊ะเลย
โอ้โห จัดไปเต็มเต็มคำ
มันลืม เรื่อง
ใช่ดีจริง
ไม่แปลกใจเลยตากฝนคนก็แบบยืนรอ
ๆคนก็ยอมรอใช่
ใช่ครับ
แล้วก็คนเยอะมาก
แล้วก็อันนี้นะ นี่คือ
อันนี้ขนมปัง toast อ่ะคล้ายๆ honey toast อ่ะ แต่ขนมปังเขาดีอ่ะนึกออกป่ะ
ฉ่ำเลย
ใช่ฉ่ำเลย
ดี ดีจริง
แล้วก็ลองกินในนี้ดูดิที่เป็นสตรอเบอรี่อ่ะ
มีราดได้ไหม
ราดได้อะแต่หนูไม่ราดนะมันหนูว่ามันก็หวานแล้วนะมันก็โอเคแล้วอ่ะ
เป็นเหมือนน้ำผึ้งหรือว่าอะไรใช่ไหม
ใช่ฮันนี่ไง
นี่ผมราดน้ำผึ้งกันนะ อืม อืม
อ๋อพูดไม่ได้ เอา เอาทำไมไม่พูดอ่ะ ทำไมไม่พูดอ่ะ
ดีกว่าเดิมอีก
ใช่ พอใส่ฮันนี่เหรอ
ใช่
ไม่รู้ว่าหนูว่าส่วนตัวขนมปังมันก็ดีแล้วไงเออใช่
ขนมปังมันจะ หวานๆเค็มๆครับใช่ครับตอนนี้ไปมันก็เพิ่มหวานนิดนึงครับเพิ่มความหอมเข้าไปด้วย
ใช่ นี่ดูเนื้อ
ผมแจ๋วเลย นี่ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะอะไรพุดดิ้งอะไรนะแต่จะชิมซะหน่อย
มันคล้ายๆพุดดิ้งอ่ะ
เนี่ย
อืมก็หนูบอกอยู่ว่ามันอร่อย
โอ้ อร่อยจริง ไม่ได้อวยครับอันนี้อร่อยจริง เนื้อมันนุ่มละลายในปากเลยอ่ะ
ใช่
แจ๋ว คุ้มค่าครับที่แบบเรายืนรอชั่วโมงอ่ะ แล้วก็เลมอนมัสแคทมีเนื้อเลมอนอยู่ข้างบน น้ำเลมอนหอมมาก แต่ก็ร้านเขาเพิ่งเปิดนะ แต่แบบดีจริงๆคุ้มค่า แต่ว่าราคามันก็แพงอยู่อ่ะเพราะมันเป็นขนมปังนำเข้าไง
โอเค นำเข้าจากเกาหลี
แต่แบบ พอเราได้กินแล้ว โอ้โห
แล้วมันมาเปิดที่แรกในประเทศไทยไง
ใช่ครับ
มันก็แอบแพงนิดนึง
ใช่ครับพอเราได้กินแล้วที่เรายืนรอเป็นนานนานนะ
แต่ก็คุ้ม
คุ้มค่าเราหายเหนื่อยเลย
แอบแพงแต่ก็คุ้มอยู่
ใช่ครับ ก็มากินกันได้นะครับ ที่สยามสแควร์ซอย3ร้าน Mil Toast House
ก็แถวแถวกับไอ้นี่เลยไทเกอร์ไฟไทเกอร์
ครับผม
อยู่ใกล้ๆกันเลย
น่าจะอยู่
เจ้าของเดียวกันอะ
เหล็กเกลือเดียวกันกับไฟไทเกอร์
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องมาเช้าๆหน่อยคนจะเยอะครับ
คนเยอะ
ราคาก็แอบแพงอยู่นิดนึงแต่ว่าคุ้มค่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็กดติดตามกดแชร์คลิปกดกระดิ่งกิ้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 งให้พวกเราด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไปรีวิวอะไรต่อ รู้ยัง
ยัง
<laughs> ครับผม
คาเฟ่นี่แหละ แต่ไม่รู้คาเฟ่ที่ไหน
ครับผมถ้ามีเวลามีโอกาสเราก็จะรีวิวอย่างนี้ให้ทุกท่านดูนะครับ เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณทุกท่านนะครับ 1,000 กว่า sub แล้ว ใช้ชีวิตให้มีความสุข กินอาหารให้อร่อย แล้วก็สุขภาพดีนะครับ ทุกท่านไปก่อนนะครับบ๊ายบาย see you again tomorrow.